เจอจ่าก็ต้องนี่หน่อย
ครับ
เอาปู่สักช็อตหน่อยปู่สักช็อต
นะครับเก๋าเหรอไม่เก๋าฮะแต่มีหลวงพ่อบล็อกนะครับ เก๋าไม่เก๋าไม่รู้ฮะแต่ผมกินเกาเหลาไม่เคยจ่ายตังค์นะ ครับผมขอบคุณครับสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะครับความคิดเห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้นะครับค่อยๆพูดกันนะฮะ
ของป้าแตนหมุนนะครับตัวนี้ใช่หรือเปล่าของป้าแตนหรือเปล่า
ใช่ใช่ของป้าแตนนะ
หมุน
หมุนนะแสดงว่ากำลังหาคลื่น ครับผมนะครับร้อนเอาไป1บล็อกฮะ
โอ้ยร้อนเลยนี่
นะครับกลับไปนอน
ร้อนตลอดชีวิต
นะครับ วันนี้ผมบอกแล้วนะฮะโทษของท่านนะฮะติดตลอดชีวิตนะฮะผมบอกได้เลย นะครับติดตลอดชีวิตนะครับหลวงพ่อบล็อกนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับ ที่สร้างขึ้นมาไว้สำหรับปราบพวกเกรียนโซเชียล นะครับเพราะว่าผมถือว่าโซเชียลมีหลายช่องไปเลือกดูเอานะครับอยากได้สาระนะครับไปช่องสารคดีนะครับอยากได้ตลกนู่นนะครับช่องตลกนะครับมีเยอะแยะ นะครับแต่ถ้าอยากจะเอาความมันนะครับเข้ามาช่องปู่มหามุนี
แบตจะหมดด้วย
หาแบตจะหมดด้วย
10%
โอ้โห 10% รีบเติมเลยนะเดี๋ยวว่าถึงคราวช็อตจริงๆนี่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะ อันนี้เขาไลฟ์กันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไลฟ์ทุกช่องครับ
ได้ทุกช่องเลยเหรอ
ออกทั่วโลกครับ
ถามนิดนึงช่องนั้นกี่คนละ
ช่องไหนครับ
ตอบ
ช่องไหนก็ได้
อ๋อหนุ่ม1,200
1,200
1,200อันนู้นน่ะ
ช่องไหนคะ
ช่องนี้ครับ
170ค่ะ
170น้องมาต่อยเท่าไหร่คะ
10 13ไม่เหรอนี่ถามจริงเปิดยังเนี่ย
ต้องถามยอดไลค์ด้วยครับ
เดี๋ยว
3,000ครับ
3,000โน้น
150ค่ะ
150
80,000ครับ
80,000
3,000ครับ
3,000
800ครับผม 200,000ครับ
200,000โน้นน่ะ150
โอเคครับ
300,000อันนู้นน่ะ
อากาอิไม่ได้ยิน
ครับผมนะฮะนะครับมีแต่ช่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะนะครับ380,000นะครับ13ก็มี ครับขอบคุณมากครับพี่กากนะฮะนะครับชื่อกระแสนเฉพาะนะฮะพี่กากเสือ นะครับ
ชมบรรยากาศการไลฟ์
นะครับอันนี้นักรบนะฮะเคียงบ่าเคียงไหลมาเลยนะครับสวัสดีครับท่าน
สดของปู่มหามุนีไปก่อนนะคะ
นะฮะ นะครับก็ผู้คนก็รู้อยู่แล้วคนที่เป็นอวตารอยู่กับผมได้เนี่ยคือผมรู้จัก
ขึ้นมาแล้ว 20 ท่าน
นะฮะ แต่ผมไม่เคยเห็นหน้านะครับแต่รู้จักนะครับไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้ว่าใครนะครับแต่รู้นะ
ด็อกและ ด็อกมอเตอร์
ครับผมนะฮะตอนนี้300ท่านนะฮะ นะครับคนละ1แชร์นะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับฟังการประชุมมาดูว่าวันนี้ปู่มาทำอะไรมาเสือกเรื่องอะไรนะฮะ จัดเต็มมาจัดเต็มมานะครับนี่พี่น้องยูทูบเบอร์เขาก็เติมกันมาแล้วนะเนี่ยทุกคนอ่ะเติมยัง
เติมแล้วครับ
เติมยังเติมกันหมดแล้วนะ ครับเติมกันหมดแล้ว
อันนี้ปู่ถามได้ตอบได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ
ได้
น้องหนุ่มถามนะน้องหนุ่มถาม
ครับ ผมถามว่าทำไมปู่ถึงชอบตาเหลือกครับ ปู่ไปโดนอะไรมาครับ
ครับผม อ๋อเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรรมพันธุ์ตั้งแต่เกิด
ครับผม ใครมีคำถามครับถามเลยครับ
โอ้แน่จริงครับ ครับขอบคุณมากครับลูกชาวนานะครับจากเชียงใหม่ นะครับวันนี้นะครับไม่มีการปกปิดอะไรนะครับกับพี่น้องประชาชนทุกคน
ถามเลยถามเลย
FC ท่านไหน
นะฮะที่อยู่ใน
ถามเลยพี่
มีอะไรถามไหมคะ FC ท่านไหนมีอะไรถามปู่มหามุนีไหมคะ
ประเทศไทยนะฮะ รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดคำถามถามได้ตอบได้ค่ะ
รวมไปถึงพี่น้องชาวบ้านนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับเรายินดีต้อนรับหมดนะครับ
FCTC มีอะไรถามไหมคะ ถามได้ตอบได้ค่ะ ส่งรูปหัวใจส่งพลังบวกนะคะ ส่งสติ๊กเกอร์พลังบวกมา
นะครับ 300คนนะฮะ
นะคะ ฝากถามได้นะคะฝากถามได้
ครับขอบคุณคุณน้ำตาลนะครับหวานเจี๊ยบนะครับ1แชร์
ตอนนี้ปู่ไลฟ์อยู่ที่ไหนครับ
ครับ Facebook
เฟซบุ๊ก
ไลฟ์อยู่ใน Facebook
ปู่ไม่ไลฟ์ YouTube
ครับสวัสดีพี่อมพรยังครับยัง เดี๋ยวรอเปิดทีเดียว เพราะเดี๋ยวแบตมันร้อนนะมันร้อนจริงนะร้อนแล้วมันตัดเฉยเลยนะ
เอาเลย ตอนนี้เรียกแขกก่อนเนาะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ติ๊กขอบคุณครับพี่เสือลายนะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง FC นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้นะครับ
นี่ก็เป็นประเด็นล่าสุดนะครับ ปู่มหามุนีนะครับ
รวมไปถึงพี่น้องนะครับต่างแดนนะครับก็นะครับกำลังชมนะครับ
ค่ะคุณค่ะคุณยายฮันนี่ค่ะ
การประชุมนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับในด้านกฎหมายและในการป้องกัน
อ่านแล้วนะคะคุณยายฮันนี่ ยายฮันนี่ Channel
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
นะครับบุคคลนะครับ
ฝากถึงสายเกรียนนะครับ
ที่เข้ามานะครับหาผลประโยชน์นะครับในบ้านกกอกนะครับ
ปู่ก็ฝากถึงสายเกรียนนะครับใครที่พูดไม่เหมาะสมนะครับในการคอมเมนต์อะไรก็
ที่จะทำให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับวันนี้จะสิ้นสุดลงนะครับเมื่อทุกคนจบจากการประชุมเรียบร้อย
จะมีหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อบล็อกนะครับ ท่านก็ติดหานะครับ ติดหา ปู่มุนี
มีสายมาปะเนี่ย มีสายปะเนี่ย
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ